ໂລ ກາບສະบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสาวแม่ลูกบ้านนาเด้อ พบกับน้องปลื้มคือเก่านะคะ <laughs> บ่ได้เห็นกันโดนเนาะ แต่กะเดี๋ยวนี้กะกลับมาสู่ภาพปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องปลื้มหากะพักเฮียนมาเนาะ หากะสอบแล้วกะพัก มาฮอดบ้านหว่างบ่ายเนาะ ก็คือกลับบ้านมามื้อนี้ กะสิพาทุกคนมาฮู้ว่าน้องปลื้มมามื้อนี้น่ะสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะ สิพาไปเบิ่งนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดกินบ่ <laughs> ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อ เดี๋ยวน้องปลื้มก็สิพาไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าก่อนไปน่ะ สิขอฝาก ขออันน่ะพี่น้องเนาะ ให้ฝากชมโฆษณาให้น้องปลื้มแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณล่วงหน้าก่อน <laughs> ที่เข้ามาชมคลิป และกะให้กำลังใจน้องปลื้มเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮากะสิพาไปเลยเนาะค่ะ ไปกันเลย สิ่งแรกเนาะทุกคน เฮากะสิมาดังไฟนึ่งข้าวก่อนเนาะ อ้างผ้าก่อนเด้อ <laughs> ทางเฮาเพิ่นสิดังไฟด้วยถ่านเนาะ หรือว่าฟืน ถ้าว่าบางครอบครัวเนาะ ถ้าเพิ่นฮั่งเพิ่นมีเนี่ย เพิ่นก็สิใช้เตาแก๊สเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาดังถ่าน แต่บางครั้งกะดังฟืนนำอยู่เนาะ เฮ็ดน้อยๆ ใส่ลงเตาลงไปเนาะพี่น้อง จะมาทำการดังไฟก่อนค่ะ ก่อนที่เฮาสิบ่ได้อันนั้นหั้นนะ แบบว่าเฮาอัดคลิปและข้างเฮือนเพิ่นเปิดเพลงเนาะ แต่เฮาก็เลยต้องได้มาพากย์เอาส่วนนี้เนาะพี่น้อง ดังต่อไปเพิ่นเนาะพี่น้อง ทางพี่น้องเด้ซั้นก็ดังไฟคือกันแบบนี้อยู่บ่ ดังถ่านหั้นนะ ถ่านนี่ก็คือทางชาวบ้าน ทางบ้านน้องปลื้มเนาะ เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วเพิ่นก็จะจกขึ้นมาขายเนาะ มาเลาะขาย บางทีเพิ่นก็จะไปเอามาขายต่อเนาะพี่น้อง อันนี้สอบหนึ่งเดี๋ยวนี้น่ะ 22,000 กีบเนาะพี่น้อง 22,000 ก็อยาก 30 บาท 35 บาทไปเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าตกเป็นเงินไทยกันเนาะ แต่กี้นะสอบละ 10,000 10,000 เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย ตามเนาะ ตามเศรษฐกิจบ้านเมืองแต่ละมื้อ <laughs> แต่เฮากะดังไฟก่อนเนาะพี่น้อง เฮาจึงสิได้ไปเฮ็ดเวียกต่อไป <coughs> เพราะว่านี่เป็นเวียกประจำของน้องปลื้มเลย ถ้าน้องปลื้มบ่อยู่กะเป็นพี่สมบูรณ์เนาะ ถ้าว่าเพิ่นเลิกโรงเรียนมาตอนเช้าตอนแลง ตอนนี้เฮามาแล้วเฮากะเฮ็ดทางเพิ่นเนาะ เพิ่นกะบ่อยู่ เพิ่นเมือบ้าน มื้อนี้พี่สมบูรณ์เพิ่นมีเวียก ดังวุ่นๆ ควันก็สิถืกเจ้าของแล้วบัดนี้ จะนึ่งข้าวเหนียวแซ่บๆ
แล้วเราก็สิไปเอาหม้อนึ่งมา
เพราะมีคนเคยบอกเนาะพี่น้องว่า เฮานึ่งเตาถ่านนี่ข้าวเฮาสิหอม เฮ็ดกินก็หอมพร้อมเลยนะ มันบ่ขิวเด้ บ่คือฟืนเด้ มันสิขิวยางมันเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมาค้างหม้อนึ่งก่อนเด้อค่ะ ใส่น้ำหม้อนึ่งขึ้นเลย แล้วเราก็จะไปเอาข้าวมาของเรา มาใส่หวด
ไปได้เออ
ทางนี้หาเฮาจะนึ่งใส่หวดเนาะพี่น้อง บ่ได้นึ่งใส่มวย น้องปลื้มนึ่งบ่เป็น คันนึ่งใส่มวยเคยนึ่งแล้ว <laughs> เคยนึ่งใส่มวยแล้วมันลุก้นมัน แล้วก็เลย บ่กล้านึ่งพี่น้องเอ้ย น้องปลื้มไปนึ่งอยู่บ้านป้าน้องปลื้ม ไปเพราะว่าเนาะ เพิ่นก็นึ่งใส่มวยเนาะ ไปอุ่นข้าวให้เพิ่นพี่น้อง อุ่นข้าวแล้วเพราะว่า เอาขึ้นหม้อไว้โดนเติบ เพราะขิวกุ้มแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดท้ายข้าวที่ว่าเราอุ่นน่ะมันโหลลงไปอยู่ก้นหม้อนึ่งจนเบิดจนติด จนบ่กล้านึ่งให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เรานึ่งใส่หวดไคแหน่
เซอะแล้ว
มันขึ้นอายแล้วเราก็สิกมันโลดเนาะพี่น้อง
น้ำม่วงตะกี้เนาะโอ้เพิ่นเอาไปซับ
เย้ เฮาก็ว่าใส่แล้ว กินสองคนพี่น้อง เฮาบ่ได้อันนั้นหลายเนาะ นึ่งน้อยหนึ่ง นึ่งข้าวใหม่ได้ข้าวใหม่ที่เฮ็ด ปั่นมาหว่างกี้นี่นี่
แป๊บนึงเนาะค่ะ
ปั่นมาปีกายนี่เนาะ 2010 2023 <laughs> เฮาก็สิไปเอาข้าวเย็นมาจกใส่พี่น้องบัดนี้นั่น
จักแล้วอยู่ใน
ใส่ข้าวแล้วเฮาก็ใส่ข้าวเย็นเนาะ พอปกหน้ามันเด้พี่น้อง เฮาก็จกข้าวเย็น ข้าวคือข้าวที่ว่าเฮากินเนาะ เฮาเอิ้นว่าข้าวเย็น
ข้าวเหนียวสมซื่อเด้อนี่เนาะ
เฮากินบ่เบิด แต่ว่าอันนี้มันก็หลายโพดเนาะ เฮาก็
ข้าวแล้ว
เพราะว่ามันหลายเฮาก็ใส่บ่เบิด เฮาก็สิเอาไว้อุ่นอีกเทื่อใหม่พี่น้องเอ้ย น้องเบิ่มก็สิจกใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสมซื่อได้นะ ข้าวเหนียวสมซื่อ เพราะว่าข้าวใหม่เนาะ แบบว่าเฮาอุ่นเทื่อเดียวนะ มันก็อยากเหนียวไว
เบิดเฮาก็เอาเบิด
คันนึ่งใหม่ๆนี่โอ้ยแซ่บหอม
เอาไว้อุ่นอีกต่อไป
แล้วถัดไปก็จะเป็นข้าวเหนียวสมซื่อค่ะ
เทื่อใหม่แม่ไว้ปกเทื่อใหม่มัน
น้องปื้มก็สิจกใส่เด้อ
กินบ่เบิดมันก็
หรือว่าบางบ่อนเฮ็ดบ่คือกันบ่ บางบ่อนถ้าว่านึ่งข้าวเหนียวแล้วสินึ่งเลย นึ่งแต่ข้าวสารบ่จัก บ่ใส่ข้าวเย็นอีก
คือเฮาแต่เทื่อ
ความจริงเฮาอุ่นแต่ข้าวเย็นน่ะก็ได้เนาะ แต่ว่ามันก็สิเหนียวเกินไป มันบ่มีตัวห่อ
พอแล้วสวัสดีแต่ก็ป้าเต็ม
ทีมงานอันจับกล้องก็คือแม่เพชรเช่นเคย อากาศก็อยากลมๆได้พี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องปลื้มลมหน่อยนึง เริ่มเย็นเข้ามาแล้ว ถึงสิมีแดดแต่ก็มีลมอยู่ดีเนาะ
ขายมันขึ้นอายเนาะพี่น้องเขาก็สิไป
เดี๋ยวเราก็จกแล้วเราก็สิปิดไว้
ล้างถ้วยเอาน้ำใส่เอง
ท่าข้าวเราแบบว่า ให้มันขึ้นอายก่อนเนาะพี่น้อง
ไปล้างถ้วยก่อน
แล้วเราก็สิไปเฮ็ดตัวอื่นต่อเนาะค่ะ ต่อไปเราก็จะไป
ไกลหน่อยนึง
ล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างจานเนาะพี่น้อง
เอา
เวียกแล้วนี่เวียกแต่ละมื้อแต่ว่าเวียกน้อยๆอันนี้ยังบ่รวมเวียกหลายๆแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ซื่อๆเนาะ สำหรับมื้อนี้ <laughs> ถ้าว่าเวียกสำรองต่อไปมันก็หลายอยู่ โง่หั้นโง่นี่เนาะตอนเช้าส่วนหลายตอนเช้าสิหลาย ตอนแลงก็บ่ปานใด แล้วก็ล้างถ้วยค่ะพี่น้องบัดนี้ <laughs> จัดไปเลย เฮ็ดไปทีละขั้นตอนเด้ แล้วเราก็สิมาถูกระซามเนาะพี่น้องเนาะต้องขัดตลอดเลยกระซามบ้านเรานะ เอาขัดๆๆๆๆ <laughs> บ่แม่นหยังดอกเนาะคันเราบ่ถูออกแล้วมันสิถ้าว่าเราใส่น้ำเนาะใส่น้ำดู๋ๆมันก็สิเป็นเทาเด้พี่น้อง มันสิเป็นเขียวเนาะใส่น้ำมันติด มันก็จะบ่สะอาดเนาะค่ะ แล้วเราก็สิเอาน้ำมาใส่แอ่งกระซามแหม เอิ้นแอ่งก็บ่คือเนาะกระซาม โอ้น้ำนี่เราเปล่งขึ้นมาจากน้ำสร้างของน้องปลื้มเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าทางบ้านเรานี่บ่ได้ใช้ น้ำหยังวะน้ำอันนั้นเนาะน้ำ <laughs> อิหยังก็เขาเอิ้นน้ำบาดาลพี่น้องเอ้ยก็อยากซ้ำกันแหละเนาะเพราะว่าน้ำสร้างเราก็จะขุดคักแน่น้ำประปาก็มีเนาะแต่ว่า ทางเราบ่ได้เข้าเนาะเพราะว่าน้ำสร้างเราก็ใสจิ่งหลิ่งเด้อพี่น้อง ใสเด้อเห็นว่าน้ำสร้างขุดของน้องปลื้มก็ได้ขุดตั้งแต่ผู้คราวพ่อกับแม่น้องปลื้มเพิ่นขุดสองคนเพิ่นพู้น จั่งว่ายังได้สร้างใหม่เนาะพี่น้อง เราก็เลยได้แต่เป่งเอาเนาะค่ะ เพราะว่าจะใช้ไฟเด้ใช้ได้เนาะไฟ อยากได้ยามใดก็เป่งขึ้นมาเลย
เอาไขโลด
เอาข้าวอันนี้แล้วก็จะเอาข้าวแอ่งอาบเนาะพี่น้อง ให้มันครบสูตรเลยเด้ค่ะเนาะ ข้าวตัวหนึ่งก็ต้องได้เข้าเบิดเลย แม่เพชรก็นำมา เอา บ่เห็นน้องปลื้มละ เอาค่ะตอนนี้ก็สิได้ ยืนจับเอาพี่น้องเพราะว่าท่อมัน อันท่อลื่นๆท่อมันมื่นเด้ท่อเรามันคล้องไว้บ่ได้เนาะมันแห้งน้ำเราแห้งแห้ง คล้องไว้นี่หลุดปึ้งแล้วนี่เพิ่นเด้งออกได้พี่น้องยืนจับตลอด <laughs> เพื่อเพิ่นสิเต็มอะค่ะแต่มันแห้งเพิ่นก็เต็มไวอยู่ เอาใส่กระถางเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮามีอันนี้เฮามีก๊อกน้ำแต่ว่ามันบ่มีน้ำเนาะมีก๊อกน้ำกับสายฝักบัวน่ะบ่ได้ใช้น้ำเด้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีน้ำเด้ เพราะว่าคันเราใช้น้ำมันก็ต้องได้มีกระแท่งน้ำเนาะเพราะว่าเราบ่มีแท็งน้ำเราก็เลยต้องเข้าไว้ซื่อๆเพราะว่าเป็นของ พี่ชายเนาะอ้ายของน้องปลื้มเพิ่นเข้าไว้ให้แต่ตอนนั้น ก็เลยปะไว้จั่งซี้แหละว่ะปะไว้เอ้ก่อน <laughs> จำเป็นเนาะมันบ่มีแนวใส่น้ำเดะมันก็ต่อมาบ่ได้ ก็เลยเอาไว้โชว์ <laughs> พอหน่อยหนึ่งเนาะ เต็มแล้วน้ำเราก็ได้เนาะพี่น้อง ถอดได้ เราก็มาเปิดเบิ่งข้าวเราก่อนป๊าดโธ่ขึ้นอายกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หอมห่วยๆได้หอมกลิ่นอายของข้าวใหม่
ได้เวลาซิกแล้วเนาะ
ข้าวใหม่ค่ะโอ้ย
หอมบ่
หอม
ข้าวหอมได้ข้าวนี่
ซิกเนาะค่ะไปลองซิกบัดนี้นะ
ข้าวใหม่พี่น้องเอ้ยซิกกันเลย
ซิกจัก 2-3รอบพู้นแหล้วเนาะให้มันเป็นก้อนโคโลอยู่
นึ่งอยู่พี่ผู้หอมฮอดพู้
<laughs>
ฮอดเรือนหมู่
หอมฮอดสามหลังคาเรือน
ก็ใส่คืนก่อนปิดไว้อีก
เออ
ข้าวใหม่ข้าวใหม่จะได้สวยนี่สิให้เบิ่งข้าวงามงาม
ประมาณอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะแล้วเราก็ จึงสิมาปรุงเนาะค่ะ
ปิดไว้คืนเนาะพี่น้อง ถาต่อ
ให้เพิ่นได้แบบว่าสุกคักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ปะโดนก็บ่ได้อีกได้ปะโดนแล้วมันสิแหลว
รอท่าปรุงข้าวบ่
ข้าวใหม่มันก็แหลวคือกันเนาะ ถึงว่าสิเป็นข้าวสารตามเฮามาก็ตามแต่มันก็แหลว
เราถามเรื่องข่าวเรื่อง ที่อื่นบ่ได้เห็นแล้ว
มันอ่อนเด้
พวกข่าวอะไรกันเฮ็ดกินต่อเนาะพี่น้อง EP ต่อไป
จักสิได้หยังได้กินแลงมื้อเนาะ
แม่นจะสิกินหยังเนาะ แล้วค่ะ
ปรุงข้าวเนาะพี่น้องเนาะได้เวลาปรุงข้าวแล้ว
สิให้เห็นค่ะ
แต่ก็ผ้าปูมาเนาะเพอตะกี้ก็ใส่กระด้งคือกันเด้พี่น้อง
ว่า ข้าวใหม่
มันขาด มันแบบว่ามันบ่ทนเนาะพี่น้องเนาะ
ขาวส่ำใด
ไปสวยข้าวค่ะบัดนี้โอ้ย เอาอายมันก่อน
มาดูกัน
สิให้พี่น้องเบิ่งข้าวน้องปลื้มมาเด้อนี่ หอมๆส่ำใดเด้อพี่น้อง
หอมหอมพี่น้อง ขาวขาว
เบิ่งใกล้ๆกันเลยขาวๆบ่ตั้งย้องได้ว่าความจริงเนาะเพราะมันขาวอีหลีเด้
อันนี้ข้าวเย็น
ก็สวยเข้าไปเลยร้อนๆอุ้ยหิวข้าวโลดน้องปลื้มผู้สวยนี่ก็ได้
กาบนะคะ ของกระดาษ หอมเด้
บางทีมันก็สิมีอัน พวกข้าวกงข้าวกาบเนาะพี่น้องเราก็เก็บออกไปนำ
ว้า
เดี๋ยวกินแล้วสิไปหย่ำแทงฟันเด้
แต่แซ่บบ่ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่
ให้เพจเพิ่นซูมเข้าใกล้ๆเลยค่ะ
สวยเนาะพี่น้องสวยเขาเรียกว่าสวย
มาเด้อมาเด้อเมื่อกี้ข้าวร้อนๆบ้านน้องปลื้มเนาะข้าวเหนียวลาวเนาะ เฮ็ดเองเนาะเฮ็ดเอง งามเองงามคือผู้เฮ็ด <laughs> ถ้าแต่บ่ขาวคือผู้เฮ็ดซื่อๆเด้อ
ร้อนๆ
<laughs> หอมๆแซ่บๆ
โอเค
อายมันถุยดังถ่วนๆโอ้ย
แล้วเราก็เสิร์ฟข้าวติ๊บ
เตะต้องหูดังจังเลย
ซีมก่อนนะ
เดี๋ยวก็ซีมให้เบิ่งกันโอ้ กินแบบร้อนๆนี่ คักขนาดพี่น้องใส่เกลือก็ยังแซ่บ แล้วเราก็ใส่ติ๊บนะคะบัดนี้ สุกแล้วก็ปั่นไปก่อนโคโลโคโลแบบนี้แล้วค่ะ
อ้าว มีคนมาเอิ้น
โจมลงกระติบ
โอเค
ปิดไว้แล้วก็แล้วบัดนี้เวียกตัวนี้ของเรา
น้องเฮากะ เออ <laughs> สวยขาวแล้วเนาะแต่ว่ามีคนมาเอิ้นนี่แล้วก็เลยไปก่อน หอมหอมพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวร้อนๆออกอ้ายใหม่ๆ ร้อนๆแล้วกินให้เบิ่ง หอมหอม ขาว อืม กินข้าวเหนียวแซ่บพี่น้อง กินอีกก่อนบ่แม่นหิวข้าวบ่จักนี่ อืม ใบเกลือคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง น้องปลื้มก็นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปก็คือเฮาสิมาเฮ็ดกินเนาะแต่ว่า น้องปลื้มสิโจะคลิปไว้ก่อนเนาะแต่ส่ำนี้แต่ว่าเราไปต่อ EP 2เนาะพี่น้อง EP 2ก็คือเฮ็ดกิน เพราะว่านี่มันสิหลายโพดเนาะเราก็สิไปหาของกินก่อนเนาะว่าสิได้หยังกินมื้อนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องปลื้มก็สิได้จบคลิปEP 1ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิไปต่อกัน EP 2อย่าลืมเด้อน้องปลื้มฝากหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องปลื้มเด้อค่ะ บ๊ายบายต่อ EP 2เด้อทุกคน